ฉันได้ทิ้งทุกคนมาเพื่อให้เธอทิ้ง นี่แหละความจริง ที่โหดร้ายไม่รู้ทำเวรทำกรรมกับใครไว้ฉันทิ้งคนดีๆออกไป เพื่อไม่ให้เธอทิ้ง
ตอนแรกก็คิดว่าใช่ก็เลยให้ไปทุกอย่าง โดนเธอปั่นเล่นเสมือนว่าเป็นลูกข่าง เธอแม่งอันตรายยิ่งกว่าเจงกิสข่าน โลกนี้ไม่สวยงามเหมือนกับในนิทาน ไม่รักทำไมไม่บอกกันมาตั้งแต่แรก หัวใจไม่มีระบบที่มันกันกระแทก นับจากนี้ไปหัวใจฉันคงจะแคบ และจะกลับไปเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแซ่บดูเหมือนจะทิ้งทุกคนมาเพื่อโดนทิ้ง ตอนนั้นเหมือนเป็นคนกำลังโดนสิง อยากไปนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็โยนหิน พอฉันหมดผลประโยชน์เธอก็โยนทิ้ง มันคงเป็นเวรกรรมที่ต้องมานั่งเสียใจ เสียอารมณ์เสียเงิน